จะมีวิธีแคะจมูกนกยังไง คลิปนี้ ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มนกริกครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ คงจะมีปัญหาว่านกของเราเนี่ย มันไม่สบายนะครับ มันเป็นหวัด ทีนี้พอมันเป็นหวัดเนี่ยบางตัวนี่มันมีน้ำมูก น้ำมูกมันก็จะมาคารูกลายเป็นน้ำมูกแข็งแห้งๆนะครับ สีขาวๆ นี่ว่าคลิปนี้ผมจะมาบอกว่าวิธีการแคะจมูกนกก็ทำยังไงนะครับ นี่คือ สิ่งที่ผมใช้แคะนะครับ ก็คือเป็นกระดาษนี่แหละครับ กระดาษขาวๆเนี่ยนะครับ ผมก็จะพับมุมนะครับ พับมุมของมัน พับม้วนๆนะครับ นี่ครับ พับ พับม้วนๆนะครับ ให้ตรงปลายเนี่ยแหลมๆ แล้วผมพยายามถูๆตรงนี้ให้มันนิ่มๆนิดนึง อย่าให้มันไปบาดจมูกนกเยอะนักนะครับ ให้มันนิ่มๆนิดนึงนะครับ แล้วก็มาจับนกกันนะครับ คราวนี้จับในกรงธรรมดานี่แหละครับ แรกๆมันอาจจะดิ้น ธรรมชาติของมันนะครับ พอมันดิ้นแล้วพอเราแคะจับเสร็จ แคะให้มันเสร็จนะครับ หลังจากนั้นนกมันก็จะเหมือนเดิมครับ เราก็ให้อาหารมันป้อนหนอนมัน เดี๋ยวมันก็จะกลับมา คุ้นกลับมาเชื่องของเราเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องกลัวว่าพอจับนกแล้วเนี่ย นกมันจะดิ้นนะครับ มันจะกลัวเรา มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆแค่นั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีแคะจมูกนกของผมนะครับ นี่ครับ เห็นไหมเนาะ จมูกนกเนี่ย คือมันจะมีคราบขาวๆอยู่นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยปลายกระดาษที่ผมชี้นะครับ คือจมูกนกมันเป็นมันเป็นหวัดนะครับ มันก็จะมีคราบขาวๆคือน้ำมูกมันเนี่ย เนี่ยเรามีวิธีแคะยังไง ก็คือเราจะต้องแคะจากตรงหัวนะครับ นี่คือกระดาษที่ผมทำแบบเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็แคะจากตรงหัว จากโคนนะครับ โคนจมูกไล่ออกทางปลายจมูก นะครับ จากเห็นคราบคราบขาวๆเนี่ยเห็นไหมออกมาแล้วเนี่ย นะครับ คราบขาวๆนะครับ คราบแข็งเลยนะครับ ตัวเนี้ย คราบขาวๆนะครับ เนี่ยเยอะมากเลยตัวนี้ครับ มันเป็นมันเป็นมันเป็นหวัดเยอะนะครับ อ่าฝั่งนี้หมดแล้วเนาะ เขี่ยจากโคนออกไปทางปลายนะครับ เขี่ยจากโคนไปทางปลาย ลองดูฝั่งนี้มั่งเนาะ เห็นดู นะครับ ลองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ชัดเปล่าเนาะ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยทางนี้เนาะ เนี่ยก็จะเขี่ยจากทางโคนนะครับ เขี่ยจากโคนจมูกนกนะครับ อ่าคราวนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ นี่คือแคะออกไปหมดละ คราวนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะโฟกัสเห็นหรือเปล่านะครับ พอแคะออกแล้วมันก็จะโล่งครับคราวนี้ จากที่ผมแคะจมูกนกเมื่อกี้นี้หลายคนก็คงคงจะเห็นแล้วนะครับ แต่อาจจะ อาอาจจะไม่ไม่ชัดนักนะครับ แต่ก็พอจะรู้วิธีแล้วใช่ไหมครับ ว่าเราจะเขี่ยจากโคนจมูกนกออกมาทางปลายนะครับ ก็โดยใช้กระดาษม้วนๆที่ผมทำนั่นแหละครับ คืออย่าให้กระดาษมันแข็งมากนะครับ แต่ไม่ใช่แคะวันเดียวนะครับ ต้องแคะติดต่อกันครับ พอเช้าเราก็มาดูอีกทีว่ามันมีคราบน้ำมูกแข็งๆคารูจมูกนกไหม ถ้ามีเราก็มาแคะออกครับ มันก็จะทำให้นกเรามันหายใจโล่งขึ้น แต่มันอาจจะมีน้ำมูกไหลออกมาอีกนะครับ เพราะว่านกมันเป็นหวัดอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็แคะจมูกไปควบคู่กับการให้นกกินยาแก้ไข้นะครับ กินสมุนไพรแก้หวัดไปด้วย ถ้าใครมีปัญหานะครับ เรื่องเป็นหวัดเนี่ยใช้วิธีนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมหนุ่มนกริก สวัสดีครับ